สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกันเช่นเคยนะครับกับผมอินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมารีวิวแล้วก็มาทดลองใช้เครื่องนะครับ เครื่องสับบดนะครับในเครื่องเดียวกันนะครับ ก็ได้ทั้งสองอย่างนะครับทั้งจะ บดนะครับบด กิ่งไม้นะครับ แล้วก็ปั่นกิ่งไม้หรือว่า ทำให้กิ่งไม้นั้นละเอียดนะครับท่านผู้ชมนะครับ นำไปทำปุ๋ยนะครับปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักได้นะครับ เป็นเครื่องยนต์นะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับราคาถูกนะครับ ราคาถูกนะครับผมซื้อมา ราคาแค่10,000 กว่าบาทนะครับ ก็ในคลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้ลงคลิปไปนะครับ เกี่ยวกับย่อยนะครับเครื่องย่อย หญ้านะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็เลยเอาไปเปลี่ยนนะครับเพราะว่าไฟ บ้านผมไม่พอนะครับ เครื่อง ย่อยใบไม้นะครับเครื่องกอดนะครับ เป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ คือไม่เหมาะนะครับกับไฟบ้านผมนะครับก็เลยไปเปลี่ยนนะครับ เป็นเครื่องยนต์นะครับท่านผู้ชมนะครับก็จะนำมาทดสอบแล้วก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับก็มาดูใกล้ๆนะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับสำหรับ เครื่องนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์นะครับ ท่อเล็กๆนะครับสำหรับใส่กิ่งไม้นะครับ หรือว่า ก้านนะครับก้านของอินทผลัมนะครับก้านปาล์มก้าน มะพร้าวนะครับ ได้หมดนะครับ ทุกวันนี้นะครับก็จะไม่เผากันนะครับ เพราะว่ามันจะมีปัญหากับสิ่งแวดล้อมนะครับในการ เผาใบไม้แห้งนะครับท่านผู้ชมหรือว่าเผาขยะนะครับ ก็ท่านผู้ชมนะครับควรจะเผาให้น้อยที่สุดนะครับเป็นไปได้ก็ไม่ควรเผานะครับท่านผู้ชม ก็นำมา ย่อย นำไปทำปุ๋ยหมักได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ตรงปล่องนี้นะครับใหญ่ๆนะครับ ก็จะใส่นะครับเศษใบไม้นะครับหรือว่าหญ้าแห้งนะครับ ส่วนท่อนะครับ ท่อเล็กๆนะครับก็ไม่เล็กนะครับใส่ได้ก็ประมาณ3 นิ้วนะครับ โดยใส่นะครับ โคนก้านนะครับโคนก้านใบเข้าไปนะครับ ก็ประมาณ3 นิ้วนะครับไม่เกิน3 นิ้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะมาลองดูนะครับว่าได้ผลเป็นอย่างไรนะครับ ก็ต้องมา ทดสอบดูนะครับ จะสับบดได้ละเอียดขนาดไหนนะครับสำหรับก้านใบของอินทผลัมนะครับ ก็เพิ่งซื้อมาวันนี้เองนะครับ ประมาณสักชั่วโมงเศษๆนะครับ ก็จะมาทดลองติดเครื่องดูนะครับ ว่าติดเครื่องได้หรือไม่ได้นะครับ เราต้องเปิดน้ำมันก่อนนะครับ แล้วก็ดึงโช้คนะครับ ก็เปิดสวิตช์นะครับ ครับมาดูชิ้นงานกันนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ ถ้าอยากให้ละเอียดกว่านี้นะครับ เขาบอกว่าให้ใส่ ตรงนี้นะครับช่องใหญ่ๆนี่นะครับ แล้วก็จะมาลองดูนะครับ ลองใส่ดูนะครับว่า จะละเอียดกว่านี้ไหมนะครับ ในส่วนของก้านใบนะครับ ก้านใบก็ละเอียดดีนะครับ ละเอียดดีนะครับส่วนของก้านใบนะครับเป็นในขาวๆนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาส่วนที่เหลือนะครับที่เป็นใบนะครับ ใบมาใส่ในช่องนี้นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ว่าจะละเอียดกว่านี้ ตามที่ คนขายได้บอกไว้หรือไม่นะครับ มาลองดูนะครับ งานนะครับ หลังจากที่เอา หญ้านะครับที่ปั่นไม่ละเอียดนะครับ มาใส่ในช่องนี้นะครับ ลองดูกันนะครับว่า จะละเอียดขนาดไหนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับก็ละเอียดนะครับใช้ได้นะครับ ใช้ได้ในการบด ปั่นนะครับ ถ้าเป็น ก้านใบนะครับ ก็จะละเอียดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ละเอียดดีนะครับถ้าเป็นส่วนของก้านใบนะครับ ส่วนที่ เป็นใบอ่อนนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือส่วนของก้านใบนะครับ จะมาทดลองครับ สับนะครับกิ่งของมะม่วงนะครับมะม่วงดูนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ กิ่งของมะม่วงดูนะครับนี่ครับประมาณสัก2 นิ้วนะครับ2 นิ้วนะครับ2 นิ้วเศษนะครับลองดูนะครับว่าจะได้ผลไหมนะครับ โดยใส่ช่องนะครับช่องนี้นะครับ ครับมาดูชิ้นงานของกิ่งมะม่วงนะครับ ก็ละเอียดนะครับ ในส่วนของ ไม้นะครับเนื้อไม้ในกิ่งมะม่วงนะครับ ขาวๆนี่นะครับละเอียดนะครับ แล้วก็ใบนะครับ ใบมะม่วงนะครับก็ละเอียดดีเหมือนกันนะครับ ใบมะม่วง ยกเว้นนะครับใบ ของอินทผลัมนะครับ ก็จะมีเป็นยาวๆเล็กๆก็มีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ถือว่าการทำงานของเครื่องนะครับการบด นะครับบดหรือสับ ใบไม้นะครับ ในส่วนของสับใบไม้นะครับก็ได้ละเอียดอยู่ระดับหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ ระดับหนึ่งนะครับ ในส่วนของเนื้อไม้นะครับหรือว่า ส่วนของก้านใบนะครับ กับก้านใบตรงนั้นนะครับ ถือว่าสับได้ละเอียดดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ สับได้ละเอียดดีนะครับ เป็นยังไงครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็ได้ชมนะครับการทำงานของเครื่องนะครับในการ สับนะครับก้านใบนะครับ ก้านใบนะครับของอินทผลัม แล้วก็ในส่วนของใบนะครับ ถือว่าทำงานได้ ละเอียดพอสมควรนะครับ สำหรับชิ้นงานของ ใบไม้นะครับ ใบไม้แล้วก็ในส่วนของ ก้านใบแล้วก็ เป็นกิ่งของมะม่วงนะครับก็ถือว่าละเอียดดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมก็หาซื้อได้นะครับ สำหรับเครื่อง สับย่อยนะครับกิ่งอินทผลัมนะครับโดยเฉพาะ ก้านของอินทผลัมนะครับก้านใบนะครับที่สวนใหญ่ๆนะครับน่าจะมีนะครับ เพราะว่ามาในสมัยนี้นะครับ ก็ถือว่ากฎหมายนะครับก็เข้มงวดนะครับในการเผานะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดมลพิษนะครับ ต่ออากาศนะครับต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ท่านผู้ชมที่มีสวนนะครับสวนมะพร้าวนะครับสวนปาล์มนะครับสวนอินทผลัมนะครับ ก็ควรจะ ใช้นะครับเครื่องนะครับ เครื่องสับย่อยนะครับ เพื่อ ลดปัญหานะครับมลพิษในอากาศนะครับก็ทำให้อากาศนั้นบริสุทธิ์ขึ้นนะครับไม่ควรนำไปเผาทำลายนะครับท่านผู้ชมนะครับ พอปั่นเสร็จนะครับเราก็นำไปทำปุ๋ยหมักได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ถือว่าใช้ดีเหมือนกันนะครับเครื่องรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับถือว่าเป็นเครื่องใหม่ล่าสุดนะครับ ของร้านนะครับ สามยอดมอเตอร์นะครับร้านนี้ผมซื้อมาจากร้านสามยอดมอเตอร์นะครับอยู่ที่อำเภอเขมราฐนะครับร้าน จำหน่ายอยู่ที่อำเภอเขมราฐนะครับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมก็ไป เลือกหานะครับซื้อได้นะครับ หรืออาจจะเป็นยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับที่ทำงานคล้ายกันนะครับ ท่านผู้ชมก็นำไป เลือกซื้อเลือกหานำมาใช้ได้นะครับโดยเฉพาะในสวนใหญ่ๆนะครับหรือว่า สวนกลางๆสวนเล็กนะครับก็ใช้ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะดีนะครับดีต่อสุขภาพนะครับดีต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็นำไปทำปุ๋ยหมักได้นะครับเป็นประโยชน์ต่อพืช ต่อไปนะครับท่านผู้ชมนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ